ผู้นำ ไม่ได้ตัดสินใจบนพื้นฐานข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เขาเตือนแล้วนะหน่วยงานที่ดูเรื่องระดับน้ำเนี่ยแต่นายกชะล่าใจ ถ้าถอดบทเรียนก็เป็นอุทาหรณ์ไว้ก็ต้องยอมรับว่า ภัยพิบัติมันใหญ่จริง แต่ถ้าบริหารจัดการดีมันจะลดความเสียหายลงไปได้ นะเสียหายไม่เสียหายแน่ แต่มันจะลดความเสียหายถ้าบริหารจัดการเป็นพี่ถอดบทเรียนอย่างนี้ค่ะ 1. ผู้นำไม่ได้ตัดสินใจบนพื้นฐานข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ แต่อาจจะตัดสินใจจาก คนใกล้ชิดที่อยู่ในพื้นที่ ที่ไปฟังรายงาน และบังเอิญที่ ฝนเนี่ยเขามาแล้วเขาหยุดแล้วก็นึกว่าจะจบ ทั้งที่หน่วยงานที่มีหน้าที่ในการเตือนภัยเนี่ยเขาเตือนแล้วนะหน่วยงานที่ดูเรื่องระดับน้ำเนี่ย เขาเตือนแล้วแต่นายกชะล่าใจไม่ฟัง ข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์แต่เมื่อลงพื้นที่แล้วไปเชื่อมั่นว่าจะไม่เกิดอันนี้คือ เป็นบทเรียนแรกนะคะว่า ผู้นำต้องตัดสินใจ
จะโทษคนให้ข้อมูลไม่ได้ใช่ไหม
ก็ เราเป็นผู้ตัดสินใจอย่างพี่เป็นผู้บริหารกระทรวงเนี่ย นั่งกันอยู่เต็มเนี่ยไม่มีใครมีข้อมูลที่ตรงกันเลยนะ
ก็รับฟังรับฟังรับฟังมา
ใช่แต่เราต้องกรองและใช้วิจารณญาณของเราตัดสิน บนสิ่งที่เรียกว่ารอบคอบที่สุดป้องกันไว้ก่อนพี่จะมีอยู่ในหัวเนี่ยป้องกันไว้ก่อนไม่ให้ประชาชนต้องเสียชีวิตและทรัพย์สิน
น้ำท่วมหาดใหญ่ ภาวะผู้นำการตัดสินใจการแสดงความรับผิดชอบ
การบริหารจัดการใช่
การบริหารจัดการ
การบริหารจัดการการวางแผนนะคะการสื่อสาร
มีปัญหาทั้งหมดเลย
ไม่มี one single command แม้แต่ในพื้นที่หนึ่งก็มันพอแยกพื้นที่แล้วพอแยกภารกิจแล้วมันจะต้อง มันมี one single command ในแต่ละหน่วยแต่ละ unit นายกก็อยู่ข้างบนแล้วมันพี่แปลกใจตรงที่ว่า ก็ต้องให้กำลังใจนะทั้งรัฐบาลทั้งทุกคนนะแต่ว่าพี่แปลกใจตรงที่ว่าเอ้ยมันน่าจะง่ายที่นายกกับรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นคนคนเดียวกันมันน่าจะง่ายกว่าด้วยซ้ำไปและกลายเป็นพรรคเดียวกันคนเดียวกันด้วยถ้าเป็นคนละพรรคมันอาจจะนู่นนี่นั่น
ควบ ครับ
อันนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของ ความอ่อนในเรื่องของ การ make decision การตัดสินใจการภาวะผู้นำแล้วก็เรื่องของ skill ในการบริหารจัดการจริงๆและพี่สังเกตอีกข้อสังเกตสุดท้ายนะคะ ก็คือ พี่คิดว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ คนที่รับผิดชอบด้วยนะ ตั้งแต่ ผู้ว่า ถ้าจำได้ผู้ว่าถ้าตามพรบป้องกันเนี่ยผู้ว่าเนี่ยจะรับมอบอำนาจในพื้นที่แล้วก็แบ่งเขาสั่งทหารได้สั่งตำรวจได้สั่งทุกคนได้หมด
เป็นผู้อำนวยการจังหวัด
ใช่ ใช่ ยกตัวอย่างผู้ว่าหมูป่าเห็นไหมก็จะจัดการได้หมดนะคะแต่ผู้ว่าสงขลาเนี่ยย้ายมาจากสตูพังงาแล้วก็มาเป็นสงขลาภายใน1ปีภายใน1ปีย้าย3จังหวัด นะคะ ตอนนี้ มันต้องตั้งข้อสังเกตนะคะว่า มันเป็นการโยกย้ายซึ่งพอเปลี่ยนรัฐบาลก็โยกย้ายใหญ่อีกนะรัฐบาลที่แล้วก็โยกย้ายเหมือนกับสีแดงมาก็โยกย้ายคนน้ำเงินคนน้ำเงินมาก็โยกย้ายคนแดงเอาคนน้ำเงินขึ้น มันเป็นการโยกย้ายเพื่อการเมืองหรือเปล่า มันก็เลยกลายเป็นการโยกย้ายเพื่อสนองประโยชน์ของทางการเมืองแต่ไม่ได้ทำผู้ว่าเนี่ยไม่สามารถที่จะทำ ประโยชน์ให้กับประชาชนได้จริงแล้วเราไม่เห็นข่าวผู้ว่าเลยนะทั้งที่ต้องเป็นผอ.ในการอำนวยการ เราแทบจะไม่เห็นข่าว